พวกเราทั้งหลาย ไม่ต้องการความทุกข์ อยากได้ความสุข แต่ก็เนื่องจากภพชาติที่เราเกิดขึ้นมา จิตที่ก่อเกิด มีกิเลสอาสวะ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว จึงมาหลงในภพในชาติของตน หลงยึดหลงถือในเบญจขันธ์ทั้งห้า ว่าเป็นตัวเป็นตนของเรา ว่าเป็นของของเรา สำคัญว่าเราเป็นเบญจขันธ์ เบญจขันธ์เป็นเรา เพราะฉะนั้น เราจึงเป็นผู้มีความทุกข์ เนื่องจากเรายึดถือในเบญจขันธ์นี้ เพราะเบญจขันธ์เป็นก้อนของความทุกข์ พระพุทธเจ้า จึงทรงแสดงไว้ว่า รูปขันธ์เป็นทุกข์ เวทนาขันธ์เป็นทุกข์ สัญญาขันธ์เป็นทุกข์ สังขารขันธ์เป็นทุกข์ วิญญาณขันธ์เป็นทุกข์ คือมีทุกข์อยู่ห้ากอง กองของรูป ล้วนแต่เป็นทุกข์ทั้งหมด จะเป็นรูปหยาบ รูปละเอียดก็ตาม รูปนั้น ประกอบไปด้วยความทุกข์ รูปในอนาคต ที่เป็นไปข้างหน้า เป็นรูปที่ประกอบด้วยความทุกข์ รูปในปัจจุบันที่เรามีอยู่ เรานี้ก็ประกอบด้วยความทุกข์ ไม่ทุกข์แต่รูปของเรา รูปของคนอื่น ก็เป็นทุกข์เช่นเดียวกัน คือต่างคนต่างมี ต่างคนต่างได้มา ต่างคนต่างหลง หลงยึด หลงถือในรูป เมื่อเราหลงยึด หลงถือในรูป รูปนี้ จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เรา เป็นผู้มีความเดือดร้อน เวทนา คือความเสวย คือความรู้สึกในการสัมผัสถูกต้อง กายนี้รูปนี้ มีความสัมผัสเย็นร้อน อ่อนแข็ง ก็จะเกิดทุกขเวทนาขึ้นมา คือปรากฏเป็นสิ่งที่จิตใจนี้ จะต้องรับ คือรับรู้ สัญญาความจำ เราก็ไปจำในความทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้น คือเราไม่ลืมความจำของเรา เราหมายรู้อยู่ว่า มันเป็นอย่างนี้ คือความเป็นทุกข์ เราก็ยังจำได้ สังขาร ความคิดที่มีอยู่ในจิตใจของเรา เราปรุง เราแต่ง ก็ล้วนแต่เกิดความทุกข์ คนคิดปรุงแต่งมากๆ ก็คือคนฟุ้งซ่าน